คืนนี้ เงาแห่งจันทราโอบคลุมทั่วผืนฟ้า สายลมพาเอาความเย็นนุ่มนวล แสงสีเงินค่อยๆส่องลงมาบนพื้นดินอย่างอ่อนโยน ค่ำคืนนี้ไม่เหมือนคืนใด เพราะนี่คือคืนของจันทร์ซ้อนจันทร์ คืนที่พระจันทร์เต็มดวง บังเอิญมาตรงกับวันจันทร์ วันที่เป็นของดาวจันทร์โดยแท้ และปีนี้ คืนมหาฤกษ์นั้น ตรงกับวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งยังตรงกับวันไหว้พระจันทร์ของชาวจีนอีกด้วย ทำให้ค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งความงาม ความศักดิ์สิทธิ์ และพลังจิตที่ละเอียดอ่อนที่สุดของปี ในทางโหราศาสตร์ไทย จันทร์ซ้อนจันทร์คือปรากฏการณ์แห่งพลังเสน่ห์ พลังเมตตา และความรัก ว่ากันว่า หากตั้งใจภาวนาในคืนนี้ หัวใจจะอ่อนโยนขึ้น เสน่ห์จะเพิ่มพูน และพลังแห่งจิตจะสะท้อนออกมาให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกได้ แสงจันทร์คืนนี้ไม่ใช่เพียงแสงที่ส่องสว่างบนท้องฟ้า แต่คือพลังที่ส่องลงลึกในใจของผู้ศรัทธา ค่ำคืนนี้ยังเหมาะแก่การเจรจา การขอพร การเปิดทางการเงิน เพราะเชื่อกันว่า แสงจันทร์จะเปิดประตูแห่งความสำเร็จ ให้คำพูดของเรามีเสน่ห์ ให้การต่อรองราบรื่น และให้ทุกความตั้งใจสำเร็จผลได้ง่ายกว่าที่เคย และสำหรับผู้ศรัทธาในสายมู นี่คือคืนที่พลาดไม่ได้ คืนแห่งพิธีอาบน้ำเพ็ญหรืออาบน้ำแสงจันทร์ พิธีโบราณที่เชื่อว่าจะชำระสิ่งไม่ดีออกจากกายและใจ พร้อมเปิดรับพลังบริสุทธิ์จากองค์จันทราเทพ หากคุณตั้งใจจะทำพิธีคืนนี้ ให้ออกไปยังลานกว้าง กลางแจ้ง ปล่อยให้แสงจันทร์ส่องลงบนพื้นน้ำโดยตรง ในเวลาหลังห้าทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืน เตรียมน้ำสะอาดใส่ภาชนะกว้าง โรยกลีบดอกไม้หอม เช่น กุหลาบหรือมะลิ อาจหยดน้ำหอม หรือใส่เกลืออาบน้ำเล็กน้อย เพื่อเพิ่มพลังแห่งความบริสุทธิ์ จากนั้นวางของที่เป็นมงคลไว้ข้างๆ ไม่ว่าจะเป็นพระ เครื่องราง หรือสิ่งของที่คุณรัก เพื่อให้ได้รับแสงจันทร์ร่วมกัน แล้วจุดเทียนหนึ่งเล่ม หยดเทียนลงในน้ำขณะสวดนะโมสามจบ ก่อนกล่าวพระคาถาจันเพ็ญ ปุณณจันโท วิชานันเต วิสุทธิสาวโกวโรพุทโธ สัทธัมมรังสี มุนิโน มัทธเกสุพัง สวดทั้งหมด สิบห้า จบ พร้อมตั้งจิตอธิษฐาน ขอเพียงสิ่งดีๆเท่านั้น ขอให้ชีวิตงดงาม ให้ความรักสมหวัง ให้คนเมตตา ให้เงินทองไหลมา และให้ใจของเราสว่างดังแสงจันทร์คืนนี้ เมื่อสวดครบแล้ว ให้นำน้ำนั้นมาล้างหน้า ประพรมร่างกายหรือตักอาบช้าๆ ขณะอาบให้ตั้งใจคิดแต่สิ่งดี เหมือนแสงจันทร์กำลังล้างพลังลบออกจากหัวใจ และที่สำคัญในช่วงเวลาที่พลังจิตแรงกล้าเช่นนี้ อย่าพูดคำหยาบ อย่าคิดร้ายหรืออิจฉาผู้อื่น เพราะเชื่อกันว่า พลังทุกอย่างในคืนนี้จะสะท้อนกลับมาหาเจ้าของความคิดนั้น หากคุณแหงนมองฟ้าในคืนนี้ จะเห็นพระจันทร์เต็มดวงลอยเด่นกลางเวหา มันงดงาม สงบ และทรงพลัง จงใช้ช่วงเวลานี้เพื่อขอบคุณชีวิต และเปิดหัวใจรับแสงแห่งความเมตตาจากฟากฟ้า เพราะจันทร์ซ้อนจันทร์ไม่ใช่เพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่มันคือสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ ด้วยใจที่สว่าง และจิตที่บริสุทธิ์ นี่คือความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง